สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอานมญี่ปุ่นมา แล้ว
มี
มันมีสองรสครับ
สองรสรสอะไรบ้างครับ
มีรส นมจืดแล้วก็รสนมสตรอเบอรี่ครับ
ไหน โอ้โหกินหมดไหมเนี่ย ขวดเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติกครับ
แก้ว
นี่ขวด โอเคความพิเศษมันคืออะไรครับ
มันมีจุกนมครับ
ฮะ ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
เฮ้ย
แต่ไม่รู้ใส่ยังไง
<laughs> เป็นขวดแก้วใส่มาแต่แถมจุกนมมาให้เรากินแบบไหน
นี่จะอย่างเงี้ย เปิดฝาก่อน
ผู้ช่วย พิเศษคือ
มีจุกนมตรงนี้ครับ
โอ้โห ต่อไปยังไงครับ
แล้วก็ต้องเปิดฝาออกมา แล้วก็ ใส่อย่างเงี้ย
หึหมุนเหรอ
ไงอ่ะ
หมุนให้ล็อกเกลียวกันสิครับลูก
อ๋อ
เออ
เสร็จ
ตอนนี้ก็ดึงฝา
ดึงออกไง
<laughs>
ดึงฝาดึงยังไง
ดึงเนี่ยดึงตรงๆอ่ะเหมือนจุกนมมาตอนเด็กเบบี้คุณดึงไง
ไม่น่าใช่แล้วเดี๋ยวหล่นแตกเดี๋ยวหล่นแตกโอ้โหนี่นะครับคือความยากแบบเรียวๆนะครับ
มาดิมา
กว่าจะโอ้ยเฮ้ยกว่าจะได้กิน
อ้าว
ไม่ใช
อย่าไปทางมัน
่
หมุนปุ๊บเปิดอ้าวไม่ใช่
มันต้องเอาจุกนมออกมาแล้วมาเสียบ
ไม่ใช่ลูก
ไม่
จับก่อน
ดึงออกมามันจะมีตัวนี้นะครับจุกหมุนเข้าไป
ไม่ใช่เลย
เฮ้ย จะกินหมดไหมเนี่ยแล้วก็มีที่ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
แต่ฝามันไอ้นั่น ลองดูครับ
ผู้ใหญ่ก็กินได้นะครับย้อนวัย <laughs> เขินเขิน
เอาเร็ว
ไม่ได้ดูดนมนานเหมือนเด็กๆไง
ดูดยังไงอ่ะ
ดูด
มีรูป่ะดูดิมีรูป่ะ
มันมีแค่เดียว
มีนี่ต้องยกดูดตรงนี้ดูดตรงนี้
นั่นแหละ โอ้ดูดยังไงดูดไม่เป็นครับลืมวิธีการดูดครับ
นี่มัน ต้อง ดูดดูดดวบดวบเหมือน
มันคือ yogurt
เอ้าจริงเหรอ เอาไม่ใช่นมเหรอ
อ่า yogurt
อันนี้ก็คงเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ปะมันเป็นรสชาติโยเกิร์ตเลยเหรอลูกแล้วโยเกิร์ตอะไรให้ดูดอ่ะ
เขาดูอย่างนั้นแหละ ดูดเหมือนเห็นแพะดูดนมไหมแพะดูดนมเออ
ดวบแพะดูดนมดวบดวบอ่ะ โอ้โหเป็นไงครับติดใจการดูดนมไหมครับ เดี๋ยวไปจะชงนมขวดให้กินนะครับ อ่ะรสชาติเป็นยังไงครับ
yogurt ครับ
โยเกิร์ตเลยเหรอเปรี้ยวไหม
โยเกิร์ตเปรี้ยว
เฮ้ย
yogurt ไม่นม
เราก็ไม่เคยกินตอนซื้อมาพนักงานบอกว่ามันคือนม
yogurt
เอาเขาบอกเป็น yogurt เหรอ
เออแต่จำไม่ได้มันซื้อมาอย่าง
อ๋อเขาบอกแต่แรกแล้วว่ามันเป็นรส
ซื้อ
yogurt อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง yogurt คล้ายๆนมเปรี้ยวนะคะเป็นไงครับ อร่อยไหมเป็นไงอ่ะ ดูอีกทีนึงรีวิวด้วยอร่อยไหมแม้ไปแช่เย็นให้มันเย็นๆหน่อยเนาะ <laughs> ติดใจดูแบบจุกไหม ไม่ติดใจ รีวิวซิอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แต่ถ้าเราไม่อยากกินจุกเนาะเราเก็บจุกเอาไว้ถอดออก กินจากขวดก็ได้ ขอซูมดีๆหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยากไปซื้อมั่ง
ซื้อที่ไหนบอกต้องบอกเลย
เอเปกไปซื้อที่ร้านญี่ปุ่นที่ฮาราจูกุไทยแลนด์หนองจอกนะคะ เอามือออกลูก โอเค